ช่องครูพี่ต๋อยนะคะ วันนี้ก็เราจะมาเล่าเรื่องประวัติวันสงกรานต์วันนี้เดี๋ยวจะเอาภาพสนุกสนานในเรื่องวันสงกรานต์มาให้ได้รับชมนะคะ เพราะว่า วันนี้เราทำพิธีสรงน้ำพระ แล้วก็รดน้ำผู้ใหญ่ ค่ะ เรามาติดตามชมประวัติวันสงกรานต์ว่ามีความเป็นมายังไง ก็เชิญรับชม สวัสดีค่ะ วันอังคารเหรอคะ ปีใหม่ไทยไหมคะ ว่าปีนี้นางสงกรานต์ชื่ออะไรคะ ไม่รู้ ค่ะ ที่มาวันสงกรานต์นะคะ มีท้าวกบิลพรหมได้มาถามปัญหาของธรรมบาลกุมาร นะคะ ถามปัญหา3ข้อ ข้อที่1ถามว่าตอนเช้าเนี่ยสีอยู่ที่ไหน สีที่นี้คือความเป็นสิริมงคลนะคะสอสรารอเรือสระอี ตอนกลางวันอยู่ที่ไหนและตอนเย็นอยู่ที่ไหน โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าตอบไม่ได้จะต้องถูกตัดศีรษะ นะคะถ้าตอบได้กบิลพรหมก็จะถูกตัดศีรษะ ก็ธรรมบาลกุมารก็ คิดไม่ได้ก็บอกว่าขอ7 วันจึงตอบปัญหาพอวันที่6ก็ยังคิดไม่ออกอีกธรรมบาลกุมารก็เลยไปนอนใต้ต้นตาลแล้วก็บอกว่าตายในที่ลับ ดีกว่าตายในที่แจ้งเพราะไม่อยากให้คนรู้เพราะตัวเองตอบไม่ได้ระหว่างที่นอนอยู่นั้นน่ะ ก็มีนกอินทรี2ตัวตัวผู้กับตัวเมียอยู่บนต้นไม้คุยกัน ตัวเมียถามตัวผู้ว่าพรุ่งนี้เราจะกินอะไรตัวผู้ก็เลยบอกอ๋อพรุ่งนี้เรากินศพธรรมบาลกุมารละกันเพราะว่าพรุ่งนี้ธรรมบาลกุมารจะถูกกบิลพรหมตัดหัว ตัวเมียก็เลยถามว่า เอ้าโดนตัดเรื่องอะไรล่ะ นกอินทรีตัวผู้ก็เลยบอกว่า เพราะตอบปัญหา3ข้อไม่ได้ตัวเมียตอบไม่ได้ก็เลยถามตัวผู้แล้วรู้ไหมตัวผู้ก็เลยบอกรู้สิตัวผู้ก็เลยบอกว่าเช้าเนี่ย ราศีจะอยู่ที่หน้าเพราะนั้นตื่นมาให้ล้างหน้า กลางวันสีจะอยู่ที่อกเพราะนั้นเราก็ให้ปกประพรมน้ำที่อก แล้วก็เย็นสีจะอยู่ที่เท้า ให้เราล้างเท้าก่อนนอน เพราะนั้น ธรรมบาลกุมารได้ยินอย่างนั้นปัญหาพอวันรุ่งขึ้น ก็ไปตอบปัญหากับ กบิลพรหม ตอบได้ทั้ง3ข้อตามที่นกตอบเฉลยมาเพราะฉะนั้นกบิลพรหมก็ต้องตัดหัวตัวเอง ตามคำสัญญาแต่ก่อนที่จะตัดหัวตัวเองก็เรียกลูกทั้ง7คนนะคะลูกทั้ง7คนมาประชุมแล้วบอกว่าถ้าศีรษะพ่อเนี่ยตกไป ตัดแล้วโยนไปที่พื้นดิน ก็จะไฟไหม้ล้างโลกถ้าโยนไปบนอากาศฝนก็จะแล้งถ้าลงไปในน้ำน้ำก็จะแห้งเพราะฉะนั้นให้ลูกเนี่ยเอาพานมารองรับไว้ ก็ให้ลูกคนโตเอาพานมารองรับไว้ แล้วก็ไปวนรอบเขาไกรลาศ60 นาที แล้วก็ไปไว้ที่ถ้ำ พอ1 ปีครบรอบ1 ปี เปลี่ยนให้น้องคนที่2 3 4 5 6 7 มารับไว้ ซึ่งพี่น้องทั้ง7ก็คือมีตามวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ค่ะสงกรานต์ปีนี้ตรงกับวันอังคาร เพราะฉะนั้นนางสงกรานต์ปีนี้ก็ชื่อว่าลากสดเทวี นะคะ ก็มีดอกบัวหลวง มีแก้วโมลาเป็นอาภรณ์ แล้วก็มือขวาถือตรีศูล มือซ้าย นะคะ ถือธนูและขี่หมูเป็นพาหนะ อันนี้ก็เป็นที่มาของนางสงกรานต์แต่ละปีนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันสงกรานต์นะคะ ก็จะมีการสรงน้ำพระ มีการทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นการสร้างบุญ สร้างกุศลให้กับตัวเอง แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ก็จะมีการรดน้ำ ขอพรผู้ใหญ่นะคะ ก็ จะให้พรแก่พวกเราค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีรำวงสนุกสนานตามเทศกาลประเพณี ใส่เสื้อสีสันลายดอกงดงามค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่าเรายัง มีโรคระบาดอยู่นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ก็มีอะไรสงสัยอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ เพื่อที่ครูพี่ต๋อยจะได้นำสาระ ดีๆมาฝากกันค่ะ ขอให้มีความสุข ในวันสงกรานต์นะคะ และก็รักษาสุขภาพ ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องครูพี่ต๋อยนะคะ เพื่อจะได้นำสาระความรู้ดีๆมาฝากกันค่ะ และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขในวันสงกรานต์สวัสดีค่ะ